สวัสดีครับพี่ อ่ะวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ สมุทรปราการสมุทรปราการแล้วนะครับ โอ้ หนาวมากครับนี่ขี่ออกมาได้แป๊บหนึ่งแวะตอนนี้แวะปั๊มแถวเด่นชัยนะครับกลับจากแพร่นะครับไปอ่าสมุทรปราการนะครับผม bye bye เมืองแพร่ หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ ก็ต้องกลับนะครับ <laughs> ตอนแรกเนี่ยถ้าผมกลับวันที่สามเนี่ย ผมก็ จะมีเพื่อนกลับด้วยนะครับจะมี แซด เก้าร้อย สองคันนะครับที่เป็นคนแพร่เหมือนกันนะครับ อย่างตอนมาเนี่ย เรามากับ แซด เอ็กซ์ สิบ กับ อาร์ หก นะครับแหมพาจวดเหลือเกิน บิดสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบตลอดทางมุจะบ้าตายนะครับไม่เคยขี่มาก่อน แต่ก็ขากลับเนี่ยตอนแรกคือนัดกันกลับ ประมาณหกคันนะครับ กับหกคันวันที่สามแต่ทีนี้มี แซด เอ็กซ์ สิบ กับอ่า ซี บี อาร์ หกเก้าศูนย์เนี่ยเขากลับไปก่อนนะครับ แหม ถ้า แซด เอ็กซ์ สิบ นี่ก็จะต้องเป็นปู่เอมนะครับปู่เอมแต่จำช่องไม่ได้ละ <laughs> ไม่รู้ว่าชแนลอะไรลืมลืมชื่อ ก็เดี๋ยวเราจะขี่รถไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าบิดเท่าไหร่เพราะว่า เอาตรงนะไม่ได้กลัว ดูแขนดิสั่นดิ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 หนาว หายใจแรงมากก็ไม่ได้ครับ ขึ้นไอเลยเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ย สวัสดีครับพี่ เนี่ยตอนนี้ไอมาเริ่มขึ้นที่ชิวผมแล้ว คือมัน มองทางลำบากมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วครับ อากาศก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้วไม่ไม่หนาวเหมือนช่วงออกมาแรกๆครับ ผมออกมาจาก จากบ้านเนี่ยประมาณหกโมงนะครับ มันก็จะ หนาว และยิ่งอยู่แพร่มาที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห คือหนาวหนาวหนาวเวอร์ไปเลย หนาว นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดแวะพักชมวิวนะครับ ผมยังไม่เคยมาสักทีเลย แต่เห็นคนเขาชอบมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ใครที่มาเส้นนี้บ่อยๆก็จะคุ้นทางนี้กัน นะครับ เห็นไหมเนี่ย วิวค่อนข้างสวยนะครับที่นี่ ด่านอีกแล้วจะด่าน ครับ ก็ได้จะเป็นด่านคัดกรองนะครับเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยขี่ ขี่บนบนเขาอะไรเงี้ยเวลาอากาศหนาวดูอุณหภูมิเครื่องดิมันอยู่ที่ หกสิบเก้าตลอดเลยอ่ะ คือตัวผมเองยังรู้สึกได้เลยว่ามันหนาว ตรงนี้น่าถึงอุตรดิตถ์แล้วแล้วก็เดี๋ยวยาวไปพิษณุโลกเลย